ตำนานเมืองลับแล เมืองลี้ลับที่ถูกผีบังตา เมืองลับแลหรืออำเภอลับแล เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นชุมชนโบราณ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นเมืองที่มีความเชื่อลี้ลับหลายอย่าง เช่น เป็นเมืองที่มีแต่เด็กและผู้หญิง เป็นเมืองที่ถูกบดบังจากสายตามนุษย์ หรือเป็นเมืองที่คนพูดปดมดเท็จไม่สามารถอยู่อาศัยได้ บางคนก็เชื่อว่าเป็นเมืองอาถรรพ์ที่ถูกสาปหรือถูกผีบังตาไม่ให้คนนอกเมืองเห็นได้ ที่ซุ้มประตูเมืองลับแล จะมีประติมากรรมแม่หม้าย และรูปปั้นหญิงสาวผู้อุ้มลูกด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้างๆมีรูปปั้นชายหนุ่มที่นั่งคอตกถือถุงย่ามที่ว่างเปล่า ซึ่งรูปปั้นทั้งสอง มาจากตำนานของเมืองลับแลที่เล่าขานกันมาช้านานว่า กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มเมืองทุ่งยั้ง หลงทางในป่าเมืองลับแล เขาเห็นหญิงสาวกลุ่มหนึ่งแอบซ่อนใบไม้ไว้ที่พุ่มไม้ ก่อนจะไปเก็บของป่า ชายหนุ่มจึงได้แอบหยิบมาหนึ่งใบ และรู้ในภายหลังว่า ใบไม้นั้นคือกุญแจเข้าเมืองลับแล ชายหนุ่มสัญญาว่าจะคืนใบไม้ให้ หากหญิงสาวพาเขาเข้าหมู่บ้านไปด้วย หญิงสาวตอบตกลง ทั้งสองจึงเข้าไปในเมืองลับแลด้วยกัน เมืองนี้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีแต่ผู้หญิงกับเด็กๆอาศัยอยู่ ทุกคนล้วนต้องรักษากฎห้ามพูดโกหกอย่างเคร่งครัด หากใครทำผิดจะไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปได้ หลังจากนั้น ชายหนุ่มและหญิงสาวก็ตกหลุมรักกัน และตัดสินใจแต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยา และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่ง หญิงสาวออกจากบ้านไปเก็บของป่า ส่วนชายหนุ่มคอยดูแลลูกน้อย ระหว่างนั้น ลูกน้อยเกิดหิวนมจึงร้องไห้งอแงหาแม่ ชายหนุ่มก็พยายามปลอบลูก ด้วยการแกล้งบอกว่า แม่กลับมาแล้ว ลูกน้อยจึงหยุดร้องไห้ ทว่า เมื่อหญิงสาวรู้ว่าชายหนุ่มพูดปดผิดกฎเมือง ก็จำเป็นต้องบอกลาเขาด้วยความอาลัย เธอเตรียมย่ามใส่ของที่จำเป็นให้เขา และบอกว่าห้ามดูก่อนจะกลับถึงบ้าน ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน ชายหนุ่มรู้สึกว่าย่ามที่แบกมานั้นหนักมาก จึงเปิดออกดูและพบว่าทั้งหมดนั้นเป็นขมิ้น เขาจึงเททิ้งเกือบหมด เหลือติดก้นย่ามอยู่เพียงแง่งเดียว แต่เมื่อกลับถึงบ้าน ขมิ้นที่อยู่ในย่ามกลับเปลี่ยนเป็นทองคำ ชายหนุ่มรู้สึกเสียดาย จึงรีบเดินกลับทางเดิม หวังว่าจะได้เจอทองคำที่โยนทิ้งไป ทว่าเขาก็ไม่เจออะไรเลย ทั้งขมิ้น ทองคำ หรือทางเข้าเมืองลับแล ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงความฝัน ณ ปัจจุบัน มีคำอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อและความลี้ลับของเมืองลับแลแล้วว่า เหตุผลที่เป็นเมืองซับซ้อนหาทางเข้าไม่ได้ ออกก็ยาก เป็นเพราะเมืองลับแลเป็นอำเภอเล็กๆ เดินทางไม่สะดวก เลี้ยวรถคดเคี้ยว ทำให้คนที่ไม่ชำนาญทางพลัดหลงได้ง่าย ที่บอกว่าเป็นเมืองแม่หม้าย จริงๆแล้วเป็นเพราะชายชาวลับแล มักจะออกไปดูแลสวนทุเรียนบนเขา ปล่อยให้ลูกและภรรยาอยู่บ้าน จึงเห็นเป็นเมืองที่มีแต่ผู้หญิงและเด็กๆ และบางคนก็เชื่อว่าชื่อที่แท้จริงของลับแล มาจากคำว่า ลับแลง ซึ่งเป็นภาษาเหนือแปลว่า ลับไปในยามแลง เพราะเมืองนี้มีเทือกเขามากมายบดบังแสงอาทิตย์ทำให้ท้องฟ้าดูมืดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน และคำว่าลับแลง เมื่อถูกเรียกบ่อยๆเข้า ก็เพี้ยนจนกลายเป็นลับแล
เรื่องหลอนในโรงเรียนญี่ปุ่น หุ่นกายวิภาค ห้องวิทยาศาสตร์ โรงเรียนส่วนใหญ่เกือบทุกโรงเรียนจะมีห้องวิทยาศาสตร์ และในห้องนั้นจะมีหุ่นกายวิภาคตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นเพศชาย มีขนาดสูงเท่าตัวคน ตัวหุ่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองซีก ซีกหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อแดงๆ มองเห็นเส้นเลือด อีกซีกหนึ่งจะทำเป็นโพรง ใส่ของจำลองอวัยวะไว้ เพื่อให้เหล่านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ ในเวลากลางวัน มันก็เป็นหุ่นธรรมดาธรรมดา แต่ในยามกลางคืน มันสามารถเคลื่อนไหวและเดินไปเดินมารอบโรงเรียนได้ ผู้ที่พบเจอมันในตอนกลางคืน ต่างก็บอกว่าเห็นเจ้าหุ่นกายวิภาคเดินไปเดินมา แขนขาแข็งทื่อราวกับหุ่นยนต์ สามารถขยับตาข้างที่เชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อได้ บางครั้งในระหว่างที่เดินอยู่ มันจะทำอวัยวะภายในตัวหล่นไว้ตามทาง แม้ว่ามันจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนมนุษย์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะชอบกลั่นแกล้งให้มนุษย์เจ็บตัว อย่างเช่นว่าทำเสียงหัวเราะ เสียงหน้าขนลุกในตอนกลางคืน หรือวิ่งไล่คนที่เข้ามาในโรงเรียนอย่างไม่มีเหตุผล ตามปกติแล้ว หุ่นกายวิภาคไม่เคยทำร้ายใคร และไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากฝีมือมัน แต่คนส่วนใหญ่ที่พบเจอหุ่นจำลองที่น่ากลัวเช่นนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะตกใจจนเป็นลม หรือวิ่งหนีจนได้รับอุบัติเหตุเสียเอง ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ เมื่อได้อยู่คลุกคลีกับมนุษย์หลายๆปีเข้า ก็จะมีวิญญาณเกิดขึ้น บางคนก็เชื่อว่าหุ่นกายวิภาคบางตัวถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง มันต้องการมีร่างกายจริงๆ จึงวิ่งไล่ตามมนุษย์ในตอนกลางคืน ช่วงที่มันขยับตัวได้ เพื่อช่วงชิงชีวิตและร่างกายมาเป็นของมัน ในบางตำนานก็บอกว่าหากได้สัมผัสอวัยวะของมัน จะรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิความร้อนที่ไม่แตกต่างจากมนุษย์จริงๆ แม้กระทั่งหัวใจก็ยังเต้นตุบๆได้ หาก้อม โคตรปอบเขมร ปอบชั้นสูง ปรากฏตัวได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน หาก้อม เป็นโคตรปอบหรือปอบชั้นสูงในตำนานของประเทศเขมร ที่เรียกแบบนี้ นั่นเป็นเพราะว่าปอบธรรมดาจะไม่สามารถปรากฏตัวในตอนกลางวันได้ และไม่มีวิชาใดๆ แต่ปอบเขมรตัวนี้เกิดจากคนที่รู้วิชา หรือเกิดจากหมอผีที่ทำผิดข้อห้าม ทำให้กลายเป็นปอบ และจากปอบก็กลายเป็นหาก้อม หรือโคตรปอบอีกที ทำให้พวกมันมีวิชาหลายอย่าง เช่น สามารถปรากฏตัวได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้า ปอบทั่วไปจะกินเลือดหรือเนื้อดิบ และเชื่อกันว่าจะถอดเอาวิญญาณออกจากร่างตอนล่าเหยื่อ แต่ปอบเขมรจะกินเลือดสดๆกับเนื้อสดๆ โดยไม่จำเป็นต้องถอดวิญญาณ บางพื้นที่ก็บอกว่า หากปอบเขมรต้องการกินเหยื่อที่เป็นคนจิตอ่อน หรือคนที่ถึงคราวเคราะห์ เพียงแค่เดินผ่าน คนคนนั้นก็จะตายทันทีโดยไม่มีบาดแผลภายนอก ทำให้เข้าใจว่าหัวใจวายตาย ปอบเขมรเป็นผีที่อันตรายอย่างมาก นอกจากจะมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าปอบทั่วไปแล้ว พวกมันยังเจ้าเล่ห์อีกด้วย เช่น เรื่องเล่าหนึ่งบอกว่า หญิงชราในหมู่บ้านต่างจังหวัดล้มป่วย เพื่อนบ้านที่มีน้ำใจก็แวะเวียนกันมาเยี่ยม วันหนึ่ง มีกลุ่มคนมาเยี่ยมหญิงชราพร้อมๆกัน ทว่ามีชายชราคนหนึ่ง เอาพริกกับเกลือใส่ถุงติดมือมาด้วย แกอยู่กับหญิงชราเป็นคนสุดท้าย ตอนที่ออกมาจากบ้าน ในมือของชายชรานั้นก็ว่างเปล่าแล้ว ไม่รู้ว่าถุงพริกกับเกลือหายไปไหน ญาติของหญิงชราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็นึกสังหรณ์ใจไม่ดี จึงขึ้นไปดูหญิงชรา ปรากฏว่าคนป่วยที่ยังดีๆอยู่เมื่อสักครู่ ได้เสียชีวิตลงแล้ว ผู้คนจึงเล่าลือกันว่า ชายชราปริศนาคนนั้นเป็นปอบเขมร กินอวัยวะภายในของหญิงชราไปหมดแล้ว นอกจากเรื่องนี้แล้ว บางพื้นที่ยังบอกว่า ปอบเขมรสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ในตอนกลางคืน เวลามีข่าวปอบออกอาละวาด ผู้คนจึงต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นกลุ่มไม่น้อยกว่า3คนเสมอ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมัน หากจำเป็นต้องปราบปอบเขมร ก็ต้องใช้หมอผีผู้มีวิชาแก่กล้า สำหรับชาวบ้านทั่วไป หากไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อของมัน ให้ปลูกต้นหวายหรือวางใบหนาดไว้รอบๆบ้าน เพราะพวกมันเป็นพืชที่ปอบเขมรไม่ชอบ ส่วนเวลานอน ให้นอนโดยเอาแหทอดปลามาคลุมที่นอน และการสวดมนต์เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ปอบไม่สามารถเข้าบ้านของใครได้ตามอำเภอใจ